ประวัติห้องสมุดอำเภอประทาย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอประทาย ได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นสถานศึกษา โดยประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 27 สิงหาคม 2536 เดิมสำนักงานศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอประทาย ได้เช่าบ้านเลขที่ 258 หมู่ที่ 16 ตำบลประทาย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา โดยที่ทำการชั่วคราว ในปีงบประมาณ 2538 กรรมการศึกษานอกโรงเรียนได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 640,000 บาทถ้วน เพื่อจัดสร้างห้องสมุดประชาชนอำเภอประทาย และสร้างเสร็จในปีเดียวกัน ต่อมากรรมการศึกษานอกโรงเรียนได้มีนโยบายปฏิรูปการศึกษาในสังกัดกรมการศึกษานอกโรงเรียน ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอประทาย จึงได้ร่วมกับองค์กรนักศึกษา ข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน ผู้มีจิตศรัทธา จัดทำโครงการเพื่อหาทุนสร้างอาคารศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอประทาย โดยเริ่มดำเนินการสร้างเมื่อเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2545 จนแล้วเสร็จและได้จัดพิธีทำบุญขึ้นอาคารใหม่ เมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2545 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอประทายเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 เป็นต้นมา ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอประทาย สภาพทั่วไป ห้องสมุดประชาชนอำเภอประทาย ลักษณะอาคารชั้นเดียว มีพื้นที่บริการภายใน 144 ตารางเมตร สภาพบริเวณภายนอกห้องสมุดมีป้ายชื่อห้องสมุดชัดเจน สถานที่ตั้งอยู่ในชุมชน สะดวกแก่การมาใช้บริการ มีการปลูกต้นไม้ตกแต่งบริเวณภายนอก ร่มรื่น น่าใช้บริการ บรรยากาศภายในห้องสมุดมีการจัดป้ายนิเทศ จัดศูนย์ข้อมูลอำเภอ จัดโต๊ะ เก้าอี้ สำหรับนั่งอ่านหนังสือ การจัดหมวดหมู่หนังสือเป็นแบบระบบดิวอี้ เป็นมุมสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มุมวารสาร มุมหนังสือแบบเรียน มุมอ้างอิง มุมบริการสื่อต่างๆ สภาพการให้บริการภายในสะดวก สะอาด แสงสว่างเพียงพอ และมีสีสันน่าสนใจเข้าใช้บริการ การจัดเก็บข้อมูล มีการจัดข้อมูลสถิติที่เป็นปัจจุบัน เช่น การลงทะเบียนหนังสือ การลงทะเบียนสื่อ การจัดทำทะเบียนสมาชิก การเก็บสถิติการยืมหนังสือและสื่อ ข้อมูลท้องถิ่น แผนงานและโครงงาน ห้องสมุดประชาชนอำเภอประทายได้จัดทำแผนงานและโครงการที่ห้องสมุดจัดทำขึ้นเองและได้ร่วมโครงการกับหน่วยงานอื่น การประสานงาน ห้องสมุดประชาชนอำเภอประทายทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น คือการให้บริการอำเภอเคลื่อนที่ ความเป็นปัจจุบันของงาน ห้องสมุดประชาชนอำเภอประทาย ได้มีการจัดนิทรรศการวันสำคัญ การนำเสนอหนังสือใหม่ การบริการหนังสือพิมพ์รายวัน การบริการนิตยสาร วารสาร และการจัดทำสถิติข้อมูลห้องสมุดอย่างต่อเนื่องเป็นปัจจุบัน และการให้บริการยืมคืนแบบระบบบาร์โค้ด การประเมินผล ห้องสมุดประชาชนอำเภอประทาย ได้จัดทำแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้รับบริการ บริการของห้องสมุดประชาชนอำเภอประทาย 1. บริการยืมคืนหนังสือ 2. บริการยืมสื่อ VCD วารสาร วิดีทัศน์ 3. บริการอินเทอร์เน็ต 4. บริการรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV 5. บริการข้อมูลประวัติอำเภอประทาย